ลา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  ลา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  ในชีวิตมีสองทางเดินต้องเผชิญทั้งร้ายและดี บนถนนผู้คนมากมี แต่หารักไม่เจอ เป็นกำลังใจ ที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากใครล้มเราก็จะฉุด ให้เธอลุกขึ้นเดินก้าวไป เหนื่อยนักพักกายพักใจ รอโคมทองของวันใหม่เป็นกำลังใจ ที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ขอทำไม ในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจ ที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ลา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  ลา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  เด็กน้อยดังนกน้อย บินลอยอยู่บนฟากฟ้า ดูเจ้าช่างไร้เดียงสา ไม่รู้ว่าโลกเป็นชั้นใด ลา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  ลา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  ลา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  เติบใหญ่แล้วจะรู้จะต่อสู้อยู่อย่างไร คงไม่สุดวิสัยเติบใหญ่แล้วเจ้าจะรู้ดี หนูเอ๋ยจงฟังให้ดี โลกนี้มันไม่สดใส แสงทองไม่เคยส่องไกล ร้อยโลกร้อยแรงคุณธรรม หนูเอ๋ยนอนหลับเสียนะพ่อจะกล่อมเจ้าถึงสวรรค์ขอให้เจ้าโตคืนโตวัน หลับฝันถึงสิ่งสวยงามลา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  ลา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 ลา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 
ไร้เดียงสา
ครับผม
ให้เพลงนี้ใครแต่ง
เพลงนี้ผมแต่งเอ้ยคุณเสวีแต่ง
คุณเสวี
แล้วก็ผมเป็นคนทำเอามาใส่ทำนองอะไรให้
อาจารย์เสวีจันทโชติมีบทบาทมากในบทเพลงของแฮมเมอร์ที่ผ่านมาในอดีต
ใช่แล้วครับ
นะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็ว่าได้
ยุคยุคต้นๆเลย
ครับเพราะว่าเป็นกลุ่มคนดนตรีกลุ่มเดียวกันกลุ่มนักเขาเป็นนักเขียนที่ดีเป็นจิตรกวีและเป็นกวีวาดภาพ
ใช่
เป็นนั้นจิตรกรด้วย
ใช่คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้นำเพลงของคำรณก็คือมนต์การเมืองมาร้องไงเพราะฉะนั้นเราพูดถึงคุณเสวีเนี่ยเสวีเนี่ยเป็นคนที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักแล้วก็มาสนใจคำรณมากขึ้นด้วยเพราะเขาจะนำเพลงของคำรณเพลงของอะไรมาร้องให้เราฟัง
คือเพลงเก่าๆที่เป็นลูกทุ่งบ้างเป็นลูกกรุงเก่าๆ
ที่มีเนื้อหาดีๆเนี่ย
กระทั่งเพลงไทยเดิม เขาก็จะเอามาแล้วก็มาร้องร้องแบบเขา เป็นบุคคลที่เป็นนักร้องได้เลย รูปร่างหน้าตาเขาก็ดีตัวเขาเล็กหน่อย แล้วก็เวลาให้แสดงออกหน้าผู้คนจะไม่กล้าเด็ดขาด
เพราะคนเรานั้นเกิดมาบอกแล้วบางคนเนี่ย
ครับ
นำเสนอดี
แต่ว่าการแสดงออก
อ่าบางบางทีเนี่ยเขียนเพลงดีแต่ว่าเขานำเสนอได้ไม่ดีก็ถึงต้องมีการนักแต่งเพลงต้องมาเลือกนักร้องที่เหมาะสมเพราะว่าการนำเสนอนั้นมันอีกอารมณ์หนึ่งไง
เนี่ยเขาเป็นนักแต่งเพลงในกลุ่มแฮมเมอร์คนหนึ่งที่ คุณแอดคาราบาวตามหานะ
ใช่
พยายามแต่เขาก็ไม่ยอมที่จะสร้างสรรค์เพลงร่วมกับคุณแอด
ครับผม
อันนั้นโดยส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นคนนิสัยคล้ายๆกัน
ใช่แล้วครับ
<laughs> อย่างนั้นนะครับ
ครับผมก็เข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับแล้วก็ต้อง เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมมาคนเดียวแล้วก็พูดถึงเพลงแล้วก็หยิบเพลงของคาราวานเนี่ยนะครับมาร้องแล้วก็จะพูดถึงคาราวานมีสี่คน แต่ว่าน้องทีมงานเนี่ยเขาก็แปลรูปพอพูดถึงน้าหว่องเนี่ย เป็นรูปของเจ้าทอมไง
ไม่มีเจ้า เห็นผมเห็นครับที่มีสามสี่คนนะฮะ
อ่า
มีไอ้ทอมด้วย
<laughs> แล้วดันผิดเป็นคนอื่นยังไม่เท่าไหร่ไง
มาไอ้บ้านนี่เนี่ยนะคุณต่อญาติพี่น้องอยู่แล้วนะคืออย่างพวกเราก็คือญาติพี่น้องของเขา
<laughs> ใช่แล้วครับ อืม ครับผมแล้วก็เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกให้ด้วยว่าอันนั้นเป็นการผิดพลาดในการตอนนี้น้องมาทำไปนะครับ <laughs> แล้วก็สำหรับในเรื่องของเวลาละหมาดวันนี้คุณอารีก็มานะครับครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้พูดแต่ว่ามีภาพให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ มีกันครบถ้วนเหมือนทุกๆสัปดาห์นะครับ
ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะ
แล้วก็สัปดาห์นี้เราก็เริ่มต้นมาในช่วงที่สองก็เริ่มต้นมาด้วยเพลง ไร้เดียงสาที่พูดเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่ามันเริ่มต้นมาขอพูดถึงเด็กๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ดีเลยละครับ
เป็นห่วงไม่ว่าการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในหลายครั้งที่มีเหตุการณ์เนี่ยอย่างล่าสุดที่อเมริกาก็เหมือนกันเราคิดถึงเด็กๆก่อนเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยเราเขียนไว้เพื่ออยากจะบอกให้รู้ว่าเด็กๆนั้นนะเขาสวยงามเสมอเขาเป็นข้าวขาวที่บริสุทธิ์มากนะครับ
อืม อืม ครับ ถูกครับ
เวลาที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาจะวิ่งเล่นจะร้องจะต้องการอะไรจะเรียกร้องจากพวกเราเนี่ยเขาบริสุทธิ์มากและที่สำคัญเขามองโลกเนี่ยสวยไปทุกอย่าง
คือความรู้สึกจริงๆของเขาเขาไม่รู้ภัย
อืม เขาไม่รู้
ไม่รู้เลว
อืม
เขารู้อย่างเดียวสิ่งที่เขาจะสัมผัสได้ความรักนี่จะเริ่มต้นจากพ่อแม่แล้วก็พ่อของเขา
ใช่ ใช่แล้วครับ
หรือคนที่ใกล้ที่สุด
เพราะล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะผ่านเทศกาลสงกรานต์มา
ครับ
เมื่อเทศกาลสงกรานต์ผ่านมาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องเด็กเนี่ยเด็กนี่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยก็คืออยากให้ครอบครัวเนี่ยดูแลเด็กดีๆแล้วก็ต้องให้ความรู้กับเขาค่อนข้างเยอะนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างทุกวันนี้
อืม ถูกครับ คุณรู้ว่าเป็นจุดสำคัญของชีวิตทุกคนที่มีคู่แล้วต้องมีลูก
ครับ
ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าหัวใจของความรัก
ใช่
เป็นเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนครับว่าความรักที่ก่อร่วมกัน
อืม อืม
เราก็เกิดบุคคลหนึ่งที่มาด้วยความรัก
ใช่
และความรักเป็นความบริสุทธิ์
ครับผม
ดังนั้นคนที่เกิดจากความรักแล้วจะต้องเป็นคนดีก็มีหน้าที่ของพวกเราที่จะทำให้เมื่อเขา
อืม
เลิกไร้เดียงสาคือมีเดียงสาขึ้นมาแล้วเนี่ย
ใช่ ให้
เขาจะได้รับในสิ่งที่ถูกต้องตลอดไป
ถูกต้องใช่เราต้องการอย่างนั้นเพราะเป็นผ้าขาวอย่างที่บอกว่าผ้าขาวเนี่ยแต้มสีดีมันก็จะดี
ใช่ไหมครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าแต้มสีให้เด็กของเราเด็กไทยของเราในอนาคตนั้นมันเละเทะไปด้วยระบบเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสื่อเรื่องของการศึกษาสำคัญมากๆนะครับพวกนี้แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้ผ้าขาวของเรานั้นสวยในอนาคต
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ก็ฝากกันไว้ในเรื่องที่เราเปิดหัวมาด้วยเพลงนี้เพราะอยากจะพูดเรื่องนี้แหละครับว่าจริงๆแล้วเมื่อวันครอบครัวผ่านมาเนี่ยคิดถึงเด็กๆกันเยอะๆถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างผมเชื่อนะเราทำเพลงทำอะไรก็แต่หรือว่าภาพต่างๆที่เราเห็นในทีวีเนี่ยถ้ามี
ถูกต้องฮะ อืม อืมอืม
เด็กขึ้นมาเนี่ยความอ่อนโยนความน่ารักความอะไรเนี่ยมันทำให้เราสบายใจแล้วเรารู้สึกรับคำนั้นได้เด็กพูดดีบางทีผู้ใหญ่พูดเนี่ยเราบอกไอ้นี่พูดไม่ดีเลยพูดน่าทำให้เรามีอารมณ์แต่คำพูดเดียวกันบางทีเด็กที่นำเสนออย่างบริสุทธิ์เนี่ยเรากลับฟังแล้วเออมันน่ารักนะมันไร้เดียงสาเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ เวลาเขาเอาเด็กมาประกวดร้องเพลง
อืม
เขาร้องเพลงของที่ศิลปินดังๆที่เรารู้จักนี่แหละแต่ว่าน้ำเสียงกับอารมณ์เขามันจะไม่เหมือนเขาพยายามจะเต้นให้เหมือนจะวาง
อืม อืม
action ให้เหมือนขนาดไหนเรามองได้ครับความรู้สึกบริสุทธิ์ของเขามันมีเต็มร้อยฮะ
ใช่
แล้วที่เขาร้องออกมาร้องเพราะความที่ได้ยินมา หากเพลงนั้นดีและถูกส่งเสริมให้เขาเขาก็ดีแต่กลับกันนะครับหากไปเอาไอ้จระเข้ชาละวันเนี่ย
ใช่
ไปไปไปใส่หูเขามันเป็นเพลง
ใช่ถ้าเป็นเพลงที่ไม่เหมาะสมเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพลงไม่เหมาะสมมาให้เด็กเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมเริ่มต้นเลย
ค่อนข้างหยาบ แต่อย่างนั้น สังคมใกล้เขาจึงสำคัญนะครับสิ่งแวดล้อมของเขาคือสังคมของเขาเนี่ย
ใช่
มันจะบ่มอบรมเขาได้ดีแค่ไหน
ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักการของความสามัคคีในประเทศก่อนมามองปัญหาตรงนี้ร่วมกัน
ครับผม ใช่
สร้างสรรค์สิ่งที่ดีร่วมกันเพื่อ
อืม
คนรุ่นต่อไปดูแลไทยให้สดใสสวัสดี
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับเพราะว่าเด็กไทยนั้น ค่อนข้างจะมีปัญหาในยุคนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นเนื่องจากระบบครอบครัวที่ไม่ไม่แข็งแรง
ถูก ถูกต้องฮะ
ไม่มั่นคงและไม่แล้วก็ไม่พร้อมจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมไทยมันเกิดขึ้นเยอะมากนะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกๆคนต้องช่วยกันแก้ไขเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนนั้นก็อยู่ในสถาบันครอบครัวทั้งสิ้น
ครับ และอย่างนึงเราจะพูดกันอยู่เสมอว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยโอกาสเลือกไม่ใช่เรา มันน่าจะเป็นของทายาทหรือลูกหลานเราที่เขาจะต้องเดินต่อจากเราไป
ครับผม อืม
ถ้าหากว่าเราไม่มีสมบัติบริษัทอะไรที่ให้เขาสานต่อควรเข้าให้เขามีอิสระ ในทางเลือก
อืม
แต่ถ้าหากว่าคุณมีสาขาที่คุณทำไว้แล้วคุณก็แนะนำเขา
ใช่แล้วครับ
ว่ากลับมาจะได้บริหารกันตรงนี้ตรงนี้จะได้ช่วยกันแต่จริงๆแล้วผมอยากให้เขาคิดเอง
อืม อืม
อยากให้เขาเลือกเองเมื่อเขาเรียนไปถึงจุดที่เขาจะต้องเลือก เพราะว่าการบังคับมันไม่มันเกิดการไม่พัฒนาความกดดันทำให้เกิดปัญหาในประเทศด้วยฮะ
ใช่ ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นอยากให้พ่อแม่นั้น ดูแลลูกก็หมายถึงว่าเราก็จะพยายามบอกไงมันความใกล้ชิดคุยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสร้างทำให้เรารู้แล้วก็ให้เด็กนั้นเข้าไปได้ตามเจตนารมณ์ของเขาด้วยเราควรจะเสริมในสิ่งที่เด็กเราเห็นว่าเด็กเขาชอบและอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็เสริมเขาซะเพราะผมก็ยังสงสารเด็กนะที่ยังถูก
ถูกครับ ครับ ถูกฮะถูก
ที่จะต้องถูกริดรอนสิทธิ์
ถูกครับ
ของเขาในความเป็นเด็กเนี่ยที่จะต้องเอาเวลาของเขาไปเรียนเสริมไปนู่นไปนี่โดยยัดเยียดที่พ่ออยากให้เป็นอย่างนี้พ่อแม่อยากให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้
ที่คืออย่างเราบอกว่าให้ใกล้ใกล้เข้ามาอีกนิดใช่ไหมใช่ไหมแล้วคุยกันบ่อยๆค่อยๆพัฒนาแต่เด็กกันบอกแย้งกันเลยครับ
ใช่
จะใกล้ได้ยังไงพอกลับมาเขาต้องไปนู่นไปนี่แล้วพ่อแม่ก็ต้องไปนู่นไปนี่
ใช่ อืม
สรุปแล้วเจอกันแป๊บเดียวเวลานอนก็ไม่รู้ละต่างนอน
อืม
พอเช้าเจอกันแป๊บเดียว
ครับผม
ตกเย็นเนี่ยอยากจะมาสรุปอะไรให้พ่อแม่ฟังไปเรียนเพิ่มอีกแล้ว
อืม
ของเด็กมุสลิมก็จะมีการเรียนมุสลิมแต่ตรงนั้นนั้นเราไม่ได้ไปบังคับเขามากแต่จำเป็นต้องให้อิสระ
ใช่อันนั้นเป็นอิสระ อืม
นอกเวลาที่เรียนแล้วการบ้านทำแล้วก็จะได้เรียนตรงนี้
อืม
ไม่มีข้อบังคับมากแต่เราต้องสร้างสมให้เขาเพราะศาสนาอันนั้นทุกศาสนาครับ
ใช่แล้วครับ ใช่
ทำให้โลกเราอยู่สงบได้
ครับผม
คนจะละการเห็นแก่ตัวลงได้มาก
ใช่
แต่วันนี้ศาสนาเสื่อมลง
อืม
ด้วยภาพลักษณ์ของผู้ที่นับถือศาสนาทั้งหลาย
ครับผม
นะครับสำคัญครับ
ใช่แล้วครับก็ฝากกันไว้นะครับวันนี้ช่วงที่สองนี้เราจะเน้นมาที่เรื่องเด็กซะเยอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นอนาคตของ
ประเทศชาติ
ชาติเราแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงโลกใบนี้
ถูกต้องครับ
ที่จะ <laughs> ที่จะต้อง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คงอยู่ต่อไป ถึงแม้ว่ารุ่นพวกเราจะต้องหายไปในไม่ช้าเพราะเราหมดอายุไปแต่ว่าโลกใบนี้และก็ประชาชนลูกหลานเราที่จะต้องอยู่เนี่ย <coughs> ต้องอยู่ให้ได้โดยที่ไม่ใช่รุ่นเรานั้นเป็นผู้ทำลาย
กาลเวลานั้นย่อมเปลี่ยนไปสรรพสิ่งนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงเป็นกฎเก
นั้นย่อมเปลี่ยนไป
นที่มั่นคง
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นจะต้องให้ความรักอย่างที่เราบอกนะครับมันเราเกิดมาทั้งหมดเราอยากให้สังคมไทยทุกวันนี้นะครับให้ความรักแก่กันเยอะๆยื่นความรักให้กันเอาละครับมันยากมันยากสิ่งหนึ่งเลยนะก็คือ
ถูกต้องครับ ยากมาก
จะให้เราบอกว่าทำใจให้รักมันก่อนกับคนที่เราเกลียดเนี่ย
ยากนะ
มันมันยากผมรู้ว่ายากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทำได้เนี่ยมันก็ดีไม่ใช่ว่าเราเราถ้าเกิดว่าเราทำให้เขาเนี่ยจากเกลียดแล้วทำให้เขารักแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวเราได้เนี่ยมันก็จะดีมากนะเปลี่ยนตามเรา
เรา เราก็อยากจะรักเขาเรารู้ว่าความคิดเขาดีอะไรดีหมดแต่เขาโง่ไปนิดนึงตรงที่เขาคิดจะทำไม่ดีไอ้ตรงนี้ผมถือว่าไซตอนหรือซาตานมารร้ายนะฮะ
อืม ใช่ ใช่แล้วครับอะไรที่ผิดเราก็ต้องเห็นว่ามันผิดนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ถูกก็บอกว่าถูกอะไรที่ผิดก็อย่าผิดอย่าเห็นผิดเป็นถูกอย่าเห็นถูกเป็นผิดครับ
ครับ แต่ก็อย่าลืมยกโทษให้คนที่กลับตัวจากความผิดได้ด้วยใจจริง
ใช่แล้วครับ
ให้โอกาสเขานะครับ
ใช่แล้วครับเพราะอยากให้อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับว่าอยากเห็นคนไทยนั้นร้อยมือร่วมกันแล้วก็สร้างสรรค์เพื่อสังคมกันสักทีซึ่งเรียกร้องมาอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นยากมากนะที่บอกว่ามันมีแต่กระจุกของกลุ่มผลประโยชน์นิดเดียวที่คุมประเทศอยู่แล้วมันก็ไม่มีทางเลยที่จะเป็นอย่างที่เราต้องการ
ครับ ถูกต้องครับ แต่มันต้องสำเร็จครับมันจะยากแค่ไหนไม่เกินความสามารถของความรักที่มีคนไทยด้วยกัน
ใช่แล้วครับ
เพราะผมเชื่อว่าอานุภาพแห่งรักคือความมั่นคงของใจทุกคน
ครับผม
มันจะได้คิดถึงกันมองถึงกันอย่างเรื่องของหนุ่มสาว อีสานคู่หนึ่ง
ครับผม
เขามีสัญญารักบอกกันไว้มันลูกเราเขาน่าสงสารครับสัญญารักปากช่อง สัญญาพรนารายณ์ในเพื่อนผม เขาชอบดูรายการนี้ ถ้าเพราะกว่าสัญญาอย่าว่าผม จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญา สองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำร้ายใกล้กัน จนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า